ทำร้ายฉันในนามของความรัก ภรรยาผมบอกว่าเธอรักผมแต่เธอทำให้ผมเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ ฝนตกหนักกระจกหน้ารถเต็มไปด้วยละอองน้ำ ใบปัดน้ำฝนเคลื่อนช้าๆเหมือนเวลาหยุดนิ่ง ผมนั่งหลังพวงมาลัยมือทั้งสองเกร็งแน่น ข้างๆผมคือภรรยาคนที่ผมไว้ใจที่สุด เธอหันมามองผมดวงตานิ่งเฉยอย่างประหลาด เธอยิ้มบางๆแล้วพูดว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอย่าหยุดรักฉันนะ หัวใจผมเต้นแรงเหมือนมีอะไรไม่ปกติ ผมเหลือบตามองเธอรอยยิ้มของเธอเย็นชา เธอเอื้อมมือมาสัมผัสมือผมบนพวงมาลัย แต่แทนที่จะปลอบใจเธอกดมือผมให้หักเลี้ยวแรง รถพุ่งเข้าเลนสวนเสียงแตรดังสนั่น ไฟหน้ารถอีกคันพุ่งตรงมาแสบตาจนมองไม่เห็น เสียงเหล็กกระแทกเสียงกระจกแตกกระจาย โลกหมุนคว้างร่างผมกระเด็นติดเบาะ เลือดไหลอาบหน้าผากกลิ่นคาวเลือดปะปนกับกลิ่นฝน เสียงภรรยายังคงดังในหัว ฉันรักคุณนะ ผมพยายามหันไปหาเธอ แต่เบาะฝั่งเธอกลับว่างเปล่า ไม่มีใครนั่งอยู่ตรงนั้น เหมือนเธอไม่เคยนั่งอยู่เลยตั้งแต่แรก หรือผมหลอกตัวเองมาตลอดว่าเธอยังอยู่ข้างๆ เสียงไซเรนรถพยาบาลเริ่มใกล้เข้ามา แต่ทุกอย่างรอบตัวค่อยๆจางลง ภาพสุดท้ายที่ผมเห็น คือใบหน้าของเธอในกระจกมองหลังยิ้มเย็น แสงไฟวาบผ่านม่านตา เสียงคนพูดคุยกันเบาๆลอยเข้าหู แต่ผมไม่ได้เข้าใจคำพูดเหล่านั้นเลย ร่างกายเหมือนถูกกดทับด้วยหินหนัก ทุกการหายใจคือความเจ็บปวด ผมอยากจะถามว่าเธออยู่ไหน แต่ปากขยับไม่ได้มีเพียงเสียงครางเบาๆ เปลือกตาค่อยๆเปิดขึ้น เห็นเพดานขาวโพลนและหลอดไฟนีออนสั่นไหว ห้องฉุกเฉินเย็นเฉียบ กลิ่นยาฆ่าเชื้อรุนแรงจนแทบคลื่นไส้ พยาบาลเดินผ่านหน้าผมไป แต่ไม่มีใครมองผมไม่มีใครพูดถึงเธอเลย ผมยกมือขึ้นช้าๆมองเห็นผ้าพันแผลเต็มแขน แผลลึกที่หน้าผากยังแสบจนปวดหัว แล้วประตูห้องก็เปิดออก ชายคนหนึ่งในชุดสูทเข้ามาพร้อมแฟ้มเอกสาร เขามองหน้าผมนิ่งๆแล้วพูดว่า คุณกฤษคุณรู้ไหมว่าไม่มีชื่อภรรยาคุณในรายชื่อผู้โดยสาร ผมขมวดคิ้วแม้ร่างกายจะอ่อนแรง เป็นไปไม่ได้เธออยู่กับผมในรถ ชายคนนั้นนั่งลงข้างเตียง เราเช็คกล้องวงจรปิดแล้วครับคุณขับรถคนเดียว เสียงของเขาเยือกเย็น คำพูดของเขาเหมือนแทงทะลุหัวใจ ผมหยุดหายใจชั่วครู่ มือผมสั่นร่างกายเย็นเฉียบ ไม่เธออยู่ตรงนั้น เธอ กดมือผมให้หักเลี้ยวเอง ดวงตาชายคนนั้นเต็มไปด้วยความสงสาร บางทีคุณอาจกำลังโทษตัวเอง หรือเห็นภาพหลอนจากความเครียด ผมหันหน้าหนีไม่อยากฟังคำพูดเหล่านั้น แต่ในหัวยังได้ยินเสียงเธอกระซิบ ฉันรักคุณนะแม้มันจะต้องจบแบบนี้ เสียงนั้นยังคงวงเวียนไม่หายไปไหน เหมือนเธอยังอยู่ไม่ได้จากผมไปเลยจริงๆ เสียงเครื่องวัดชีพจรยังดังเป็นจังหวะ ติดติดติด แต่ในหัวของผมเงียบเกินไป ผมนอนนิ่งจ้องเพดานสีขาว ดวงตาเริ่มพร่ามัวแต่ใจกลับชัดเจน ผมไม่ยอมรับว่าเธอไม่มีอยู่จริง ผมจำสัมผัสมือเธอได้ ผมจำเสียงเธอได้ ผมจำได้ว่าเธอนั่งข้างผมในรถ เธอใส่เสื้อสีครีมผมหอมกลิ่นน้ำหอมอ่อนๆ เธอร้องเพลงเบาๆระหว่างฝนตก และเธอกระซิบว่า ขอโทษนะ ผมไม่ได้จินตนาการ มันคือความจริงมันต้องเป็น แต่ถ้าเธอไม่มีชื่ออยู่ในระบบ ถ้าเธอไม่เคยอยู่ในรถ แล้วผมอยู่กับใคร ใจผมเริ่มเต้นแรงขึ้น สมองกลับไปทบทวนทุกวินาทีที่รถเบรกไม่ทัน ภาพเธอในกระจกมองหลังรอยยิ้มของเธอ มันไม่ใช่ความอบอุ่น แต่มันคือรอยยิ้มที่แฝงบางอย่าง บางอย่างที่เย็นเยือก บางอย่างที่เหมือนเธอรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผมกัดฟันกดปุ่มเรียกพยาบาล เสียงกริ่งเบาๆดังขึ้น ไม่นานนักประตูห้องก็เปิดออก แต่ไม่ใช่พยาบาลที่เข้ามา เป็นเธอ เธอเดินเข้ามาช้าๆใบหน้าเรียบนิ่ง ดวงตานั้นจ้องตรงมาที่ผม ผมขยับตัวไม่ได้ ทุกเส้นประสาทตึงเครียดราวกับถูกตรึงไว้ คุณควรจะหลับไปแล้ว เธอพูดเสียงเบา มันจะไม่เจ็บเลยถ้าคุณไม่ดื้อ เธอเดินเข้ามาใกล้ แสงไฟสะท้อนที่ดวงตาเธอเหมือนเปลวไฟเล็กๆ ผมพยายามตะโกนแต่เสียงกลับไม่ออก มีบางอย่างผิดปกติ ร่างของเธอค่อยๆ ซีดจาง เหมือนหมอกที่กำลังสลายตัว แต่สายตานั้นยังคงจับจ้องผมไม่ปล่อย หัวใจผมเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด เสียงชีพจรในเครื่องดังรัวไม่เป็นจังหวะ แต่เธอยังคงยืนอยู่ตรงปลายเตียง แม้ร่างเธอจะโปร่งใสขึ้นทุกวินาที แต่ความรู้สึกของความเย็นเยือก มันชัดเจนกว่าความจริงใดๆที่ผมเคยเจอ ฉันไม่เคยโกหกเรื่องความรักนะ เสียงเธอหวานแต่เย็นเฉียบเหมือนลมหนาวที่พัดกลางพายุ แต่ความรักของฉันไม่ได้แปลว่าฉันจะปล่อยคุณไป เธอยิ้มอีกครั้งรอยยิ้มที่ทำให้ผมหายใจไม่ออก ไฟในห้องกระพริบสลับเหมือนจะดับ เงาของเธอลากยาวบนพื้น กลืนกินแสงสว่างรอบตัว ผมพยายามเอื้อมมือไปที่ปุ่มเรียกอีกครั้ง แต่ร่างกายไม่ตอบสนอง นิ้วแข็งทื่อร่างหนักเหมือนหิน ตอนที่คุณบอกว่าคุณรักฉัน เธอก้าวเข้ามาใกล้ คุณไม่เคยคิดเลยใช่ไหมว่าคำพูดนั้นจะผูกพันฉันไว้ตลอดชีวิต แสงไฟดับวูบ ทุกอย่างกลายเป็นสีดำสนิท ในความมืดมีเพียงเสียงหายใจของเธอ ชิดข้างหูผมร้อนลึกเย็นซ่าน ถ้าฉันต้องอยู่ในความมืด คุณก็ต้องอยู่กับฉันที่นี่ด้วย ทันใดนั้น มือเย็นเฉียบก็แตะที่อกผม เหมือนกระชากวิญญาณให้หลุดออกจากร่าง โลกเริ่มหมุนกลับอีกครั้ง แสงวาบผ่านตาเหมือนย้อนเวลา เสียงกรีดร้องเสียงกระจกแตกดังขึ้นอีกครั้ง ผมกลับมาอยู่ในรถ ฝนตกเหมือนเดิมกลิ่นน้ำฝนเข้าจมูก เสียงเธอนั่งข้างๆดังขึ้นอีกครั้ง รอบนี้อย่าพยายามหนีไปนะคะ ผมหันขวับไปมองเธอ เธอนั่งนิ่งอยู่ตรงนั้น ในชุดเดิมรอยยิ้มเดิม แววตานิ่งสนิทราวกับทุกอย่างไม่เคยเกิดขึ้น บรรยากาศในรถอึดอัด กระจกเต็มไปด้วยหยดน้ำฝนยังตกไม่หยุด ใบปัดน้ำฝนเคลื่อนไปมา แต่เสียงมันฟังดูแปลกเหมือนเสียงกรีดร้องเบาๆ ผมตายไปแล้วใช่ไหม ผมถามโดยไม่หันมองเธอ เธอหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นเย็นวาบเข้าไปถึงไขสันหลัง คุณยังไม่ตายแต่ก็ไม่ได้อยู่ในโลกเดิมแล้ว ผมกลืนน้ำลายไม่ลง ฝ่ามือเปียกเหงื่อร่างสั่นอย่างควบคุมไม่ได้ ที่นี่ คือที่ที่ฉันสร้างไว้เพื่อเรา เธอกระซิบพร้อมหันมาสบตา ไม่มีใครมารบกวน ไม่มีใครพรากคุณไปจากฉันได้อีก ผมคว้าลูกบิดประตู แต่ไม่มีประตูเลย มันเป็นเพียงภาพหลอกตาเส้นขอบประตูจางหายไปต่อหน้าต่อตา ภายในรถเริ่มเปลี่ยน เบาะหนังกลายเป็นผ้าเก่าสีซีด กลิ่นหอมของเธอเปลี่ยนเป็นกลิ่นอับ เหมือนห้องที่ปิดตายมาเป็น10 ปี ผมไม่อยากอยู่ที่นี่ ผมตะโกนเสียงสั่นด้วยความกลัว เธอยังคงยิ้ม แต่ฉันต้องการคุณ รอบตัวเริ่มมืดลงอีกครั้ง หน้าต่างถูกแทนที่ด้วยเงาดำ ไม่มีแสง ไม่มีทางออก มีเพียงเธอ และผม ถูกขังอยู่ในความรักที่ไม่มีวันสิ้นสุด ผมหอบหายใจถี่ เหมือนออกซิเจนในรถหายไปทุกวินาที ร่างกายเริ่มชา หัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก ผมพยายามขยับตัว แต่รู้สึกเหมือนติดอยู่ในโคลนเหนียว ไม่มีที่ไปไม่มีอะไรให้จับ เธอยื่นมือมาจับมือผม นิ้วของเธอเย็นเฉียบ เย็นจนเหมือนน้ำแข็งกัดผิว คุณเคยสัญญาว่าจะอยู่กับฉันตลอดไป เสียงของเธอไม่ดังแต่ก้องอยู่ในหัว ผมส่ายหน้า นั่นมันก่อนที่ผมจะรู้ว่า ความรักของคุณคือพันธนาการ เธอนิ่ง แววตาเปลี่ยนเป็นหม่นเศร้า แต่คุณก็ทิ้งฉัน น้ำเสียงสั่นสะเทือนใจ คุณเดินจากฉันไปเหมือนไม่เคยรักกันเลย ภาพบางอย่างแล่นเข้ามาในหัว ภาพที่ผมผลักเธอออกจากชีวิต คืนที่เธอยืนร้องไห้ใต้สายฝน คืนที่ผมพูดว่าพอเธอเราไปต่อกันไม่ได้แล้ว ผมอึ้ง ความรู้สึกผิดกัดกินหัวใจ มันไม่ใช่ว่าเธอไม่มีเหตุผล เธอเพียงแค่ไม่ยอมปล่อยมือ ฉันอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีคุณ เธอพูดพร้อมน้ำตาคลอ แต่แม้น้ำตาจะไหลใบหน้าเธอกลับยังนิ่ง ฉันถึงต้องพาคุณมาอยู่กับฉันตลอดไป แสงไฟสีแดงวาบขึ้นรอบตัวเรา เสียงเหมือนลมหายใจนับร้อยคนกระซิบอยู่รอบรถ ร่างของเธอกลับมาชัดเจนขึ้น แต่ร่างผมค่อยๆโปร่งใส มือผมทะลุผ่านกระจกโดยไม่มีเสียง ผมตะโกนสุดเสียง นี่มันไม่ใช่ความรัก มันคือการคุมขัง เธอยิ้ม แต่สำหรับฉันมันคือรักแท้ ผมมองลึกเข้าไปในดวงตาเธอ ที่นั่นไม่มีความโกรธ ไม่มีความเกลียด มีเพียงความเศร้า และความหลงใหลที่น่ากลัวเกินจะรับไหว เสียงรอบตัวเงียบลง เหมือนโลกทั้งใบหยุดหายใจ ทุกอย่างรอบตัวกลายเป็นสีเทาหม่น รถหยุดนิ่งกลางทางที่ไม่มีปลายทาง ไม่มีท้องถนน ไม่มีเส้นแบ่งเลน ไม่มีแม้แต่ท้องฟ้า เหลือเพียงผมกับเธอ ในความว่างเปล่าที่ไม่มีวันสิ้นสุด ผมพยายามหลับตา พยายามบอกตัวเองว่านี่คือฝัน ฝันร้ายที่กำลังจะจบ แต่เมื่อผมลืมตาขึ้นอีกครั้ง เธอก็ยังคงอยู่ตรงนั้น ยังยิ้มยังคอยเฝ้าดูผม ในโลกของฉันไม่มีเวลา เธอกระซิบเบาๆ ไม่มีวันพรุ่งนี้ไม่มีการจากลา เธอเอื้อมมือมาสัมผัสแก้มผม สัมผัสที่เคยอบอุ่น บัดนี้กลับเย็นจนเหมือนวิญญาณถูกดูดออกไป คุณหนีไม่ได้หรอก เธอพูดพร้อมจ้องลึกเข้ามา เพราะที่นี่หัวใจคุณเคยทิ้งฉันไว้ เธอยื่นบางสิ่งมาให้ มันคือสร้อยเส้นหนึ่ง สร้อยที่ผมเคยให้เธอเมื่อหลายปีก่อน ในคืนที่ผมบอกรักเธอครั้งแรก เธอยิ้มดวงตานั้นเปล่งประกาย ฉันยังเก็บมันไว้แม้ตอนที่ใจฉันแตกสลาย ผมรับสร้อยไว้ นิ้วผมสั่น สัมผัสโลหะเย็นเฉียบคุ้นเคยแต่แฝงความเจ็บปวด และในวินาทีนั้นเอง เสียงหัวใจผมเงียบลง เงียบสนิท ในความเงียบงัน ผมไม่รู้ว่าตัวเองยังหายใจอยู่หรือเปล่า เสียงชีพจรเงียบหาย มีเพียงเสียงลมหายใจของเธอ ช้าหนักแน่นอยู่ข้างหู ความมืดรอบตัวเริ่มขยับ เหมือนมันมีชีวิต มันคืบคลานเข้ามาทีละนิด กลืนกินแสงสุดท้ายที่ยังหลงเหลือ เธอกระชับมือผมแน่นขึ้น รอยยิ้มของเธอเริ่มเปลี่ยน กลายเป็นรอยยิ้มที่ไม่ได้สะท้อนความรักอีกต่อไป แต่มันเต็มไปด้วยการครอบครอง หัวใจของคุณเป็นของฉันแล้ว เสียงของเธอลึกขึ้น สะท้อนดังก้องในห้องว่างแห่งนี้ ผมอยากจะร้องอยากจะดิ้น แต่ร่างกายเหมือนหลอมรวมไปกับรถ กลายเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่ ของโลกที่เธอสร้างขึ้นเพื่อผมคนเดียว ภาพชีวิตเดิมเริ่มเลือนหาย บ้านหลังเก่าเสียงเพื่อนเสียงแม่ หายไปทีละชิ้นทีละเสียง ในที่สุดผมจำชื่อเต็มของตัวเองไม่ได้ด้วยซ้ำ เหลือเพียงชื่อที่เธอเรียก ที่รัก ตอนนี้คุณจะไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไป เธอกระซิบด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน แต่น้ำเสียงนั้น คือเสียงของกรงขังที่ไม่มีทางออก ภายในรถคันนี้ ภายในความรักที่บิดเบี้ยวของเธอ ผมจะไม่มีวันจากไปไหนได้อีกเลย ผมนั่งนิ่งอยู่ตรงนั้น เหมือนร่างกายกลายเป็นหิน ขยับไม่ได้พูดไม่ได้ แม้แต่จะคิดก็เหมือนมีม่านบางๆมาปิดกั้น ความคิดสุดท้ายของผม คือคำถามว่า นี่คือความรักจริงๆ หรือคือคำสาปที่สวยงามที่สุด เธอหันมามองผมอีกครั้ง สายตานั้นอ่อนโยนจนเกือบลืมไปว่าเกิดอะไรขึ้น เธอวางหัวบนบ่าผม เสียงเธอชิดหูจนเหมือนฝังอยู่ในกระดูก ขอบคุณนะที่ไม่หนีไปอีก ผมอยากจะร้องไห้ แต่ไม่มีแม้แต่น้ำตา ผมอยากจะหลับ แต่ที่นี่ไม่มีคืนไม่มีวันไม่มีเวลา ผมอยากจะตื่น แต่ไม่มีฝันไหนให้ตื่นจากมันได้อีก มีเพียงเธอ กับความรักของเธอ ที่ไม่มีที่สิ้นสุด ไม่มีการอภัย ไม่มีทางออก รถค่อยๆเคลื่อนไปในความว่างเปล่า ไม่มีจุดหมาย ไม่มีถนน มีแค่เธอกับผม ถูกขังอยู่ในคำว่า รัก ที่ไม่มีใครมองเห็น รถคันนั้น ไม่มีใครพบ ไม่มีใครจำได้ว่าเคยมีอยู่ แต่ในความเงียบของสายฝน บางคืนคุณอาจได้ยินเสียงผู้หญิงคนหนึ่ง ร้องเพลงเบาๆจากรถที่แล่นผ่านท่ามกลางความมืด เธอกำลังมีความสุข กับคนที่เธอรักตลอดกาล และถ้าคุณเงี่ยหูฟังดีๆ คุณอาจได้ยินเสียงอีกเสียง เสียงผู้ชายที่ไม่ร้องเพลง แต่คร่ำครวญเบาๆราวกับฝันร้ายไม่มีวันสิ้นสุด เสียงนั้นเต็มไปด้วยคำถาม คำถามที่ไม่มีใครตอบ นี่คือรักจริงๆใช่ไหม ทำไมถึงต้องแลกด้วยทุกอย่าง รถยังคงแล่นต่อไป ในเส้นทางที่ไม่มีต้นทางไม่มีปลายทาง ดวงไฟหน้ารถส่องฝ่าหมอกสีเทา แต่ไม่มีอะไรอยู่เบื้องหน้า ในบางคืน มีคนอ้างว่าเห็นเงารถโบราณแล่นผ่านทางเปลี่ยว ไม่มีเสียงเครื่องยนต์ ไม่มีรอยล้อบนถนน ไม่มีแม้เงาของผู้ขับ เพียงภาพลางเลือน ของหญิงสาวที่ยิ้มอย่างสงบ กับชายหนุ่มที่นั่งข้างเธอ ใบหน้าขาวซีดไร้ชีวิต บางคนบอกว่า หากคุณจ้องเข้าไปในกระจกหลังของรถคันนั้น คุณจะเห็นตัวเอง นั่งอยู่ในที่นั่งผู้โดยสาร และถ้าคุณมองนานเกินไป คุณอาจไม่ได้กลับไปยังโลกเดิมอีกเลย เพราะความรักของเธอ ยังคงเดินทาง มองหาใครสักคน ที่จะไม่ทิ้งเธอไปอีก เธอรอเสมอ รอใครบางคนที่เชื่อว่าเธอรักจริง แม้มันจะต้องแลกด้วยอิสรภาพของหัวใจ และเมื่อคุณยอมขึ้นรถคันนั้น คุณก็จะไม่มีวันลงจากมันได้อีกเลย แม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน แม้ผู้คนจะลืมชื่อของผม ลืมว่าเคยมีอุบัติเหตุ ลืมว่ามีรถคันหนึ่งหายไปกลางพายุฝน แต่ผมยังคงอยู่ นั่งอยู่ตรงนี้ ข้างๆ ผู้หญิงที่ผมเคยรัก และตอนนี้เธอคือโลกทั้งใบของผม ไม่ใช่เพราะผมเลือก แต่เพราะเธอเลือกผม เธอเล่าเรื่องเดิมให้ผมฟังซ้ำแล้วซ้ำเล่า คืนที่ผมเดินจากเธอไป คืนที่เธอยืนคนเดียวในความมืด คืนที่เธอสาบานไว้ว่าถ้าได้พบกันอีก จะไม่มีทางให้ผมหลุดพ้น ในแววตาเธอมีทั้งความเจ็บปวด ความรัก และความลุ่มหลง ผมไม่แน่ใจว่านั่นคือความเศร้าหรือชัยชนะ และเมื่อรถคันนี้ผ่านใกล้ใครบางคน ใครที่เคยทำให้ใครเจ็บปวด ใครที่เคยบอกว่ารักแล้วทิ้งไป เสียงในรถจะดังขึ้น เสียงร้องเพลงเบาๆ จะสอดเข้าไปในหูพวกเขา กล่อมให้เขามองตาม และเชื้อเชิญให้ก้าวขึ้นมา ประตูรถจะเปิดออกเองหากหัวใจเขาพร้อม ไม่มีเสียงเครื่องยนต์ ไม่มีคำเตือน ไม่มีใครเห็นคุณหายไป มีเพียงเสียงสุดท้ายที่คุณจะได้ยิน